เอาตื่นแล้วเหรอคุณนี่คุณพาฉันมาอยู่ที่บ้านคุณทำไมเอ้าก็คุณเล่นเมาล้มพับไปอย่างนั้นคุณอยากจะให้ผมพาคุณไปไหนไม่ทราบครับถ้าเกิดผมพาคุณกลับไปบ้านในสภาพอย่างนั้นผมไม่โดนพ่อคุณยิงตายอะครับเอาจะไปไหนครับคุณฉันจะกลับบ้านเดี๋ยวผมไปส่งมิดปองฉันกลับเองได้ค่ะม่ต้ึงยุง ดีแล้วเหรอคะดีขึ้นได้ออยังคะกำลังจะเอาชาอุ่นๆไปให้ดืม่มค่ะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ฉันมารบกวนที่บ้านนะคะแต่ว่าคุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะเข้าใจผิดเข้าใจผิดเรื่องอะไรเหรอคะคือฉันกับคุณพเดิตเนี่ยเราไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะคะคือไม่ได้มีความสนิทสนมกันฉันชู้สาว เออไม่ใช่ค่ะคือว่าคือฉันกำลังจะหมายความว่าให้คุณสบายใจได้ค่ะเพราะว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรกับแฟนคุณอ๋อเข้าใจผิดเรื่องนี้นี่เองจริงๆแล้วก็กำลังจะเข้าใจผิดๆอยู่เหมือนกันแล้วนะคะว่าพเดชเนี่ยเขาพาผู้หญิงมาที่บ้านโดยที่ไม่ขออนุญาตล่วงหน้าก่อนเพราะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยพเดชไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนเข้ามาในบ้านเลยมีคุณเป็นคนแรก คือไม่ไม่ใช่นะคะไม่ใช่คืออย่างนี <congratulations> ้นะคะคือว่าค like ือถ <weakest S 3> ้าคุณจะหึงฉันเนี่ยคุณหึงผิดคนแล้วค่ะเพราะว่าฉันไม่ได้เป็นะไรากับคุณพะเดศค่ะคอเปนดาเขาจะไปหึงคุณทําไมครับเขาอาจจะดีใจด้วยซ้ำไปถ้าผมจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนซะทีจริงไหมครับพี่ครับอืจ้าเพราะเขาสโนว่าเออพี่สาวคุณเหรอก็ใช่นะสิครับ นี่พี่พดาพี่สาวของผมแล้วคุณคิดว่าเป็นใครไม่ทราบครับรทำไมคุณถึบอกฉันตั้งแต่แรกล่ะคุณไม่ได้ถามอจะใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจจากควาหมหุ่ใยใยที่มี